ครับพามาชมทาวน์เฮาส์สวยๆทำเลดียอดเยี่ยมอีกหนึ่งหลังนะครับฮาบิเทียเลียบคลองสองเขตคลองสามวานะครับใกล้ๆกับสำนักงานเขตคลองสามวาใกล้กับซาฟารีเวิลด์นะครับ เข้าจากถนนเลียบคลองสองเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยนิดเดียวนะครับประมาณห้าร้อยเมตรเองนะครับ หลังนี้เลยนะครับไปชมกันเลยครับ ก็วิ่งตรงเข้ามานะครับจากถนนเลียบคลองสองก็จะมาเจอวงเวียนนะครับแล้วก็เลยวงเวียนมานิดหนึ่งนะครับเป็น หลังมุมหลังนี้เลยนะครับเนื้อที่ สามสิบสองจุดสาม ตารางวานะครับสามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ นี่ไปชมกันเลยนะครับ ด้านหน้าต่อเติมหลังคาที่จอดรถแล้วนะครับแล้วก็พื้นปูกระเบื้องให้สวยๆเลยนะครับจอดรถในบ้านสองคันได้สบายๆแบบนี้ ตรงนี้ ใกล้อะไรบ้างใกล้สำนักงานเขตคลองสามวานะครับประมาณ สองกิโลนะครับจากตัวบ้านไปประมาณสองกิโลถ้าจากหน้าหมู่บ้านก็ประมาณกิโลครึ่งนะครับใกล้แฟชั่นใกล้ โลตัสบิ๊กซีเลียบคลองสองใกล้ซาฟารีเวิลด์ เข้าออกได้หลายช่องทางมากนะครับตรงนี้เข้าทางรามอินทราร้อยเก้าก็ได้นะครับพระยาสุเรนทร์หรือจะวิ่งเข้ามาจากทาง รามอินทรา เลียบด่วนนะครับเข้าคูบอนเลียบคลองสองหรือจะเข้ามาจากทางหทัยราษฎร์นะครับ หรือเข้าจากทางรามอินทราร้อยเก้าก็ได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็มาจาก ด่วนจตุโชตินะครับวิ่งเข้า เอ่อเข้าซอยวัดพระยาสุเรนทร์ก็ได้ ก็เดินทางสะดวกมากหลังนี้ นี่เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นตรงนี้เลยนะครับ หมู่บ้านฮาบิเทีย วงแหวนรามอินทรานะครับ อยู่ระหว่างซอย เลียบคลองสองซอยแปดกับซอยหก นี่เลยนะครับพื้นปูกระเบื้องให้สวยๆแบบนี้ นี่เลย ฝั่งด้านข้างนะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งแบบนี้ ปูหญ้าเทียมไว้ให้นะครับก็ ด้านหลังก็จะเป็นครัวนะครับต่อเติมไว้ให้สวยๆเลยเดี๋ยวพาดูครัว ทางนี้เลยแล้วกันนะครับ ประตูเป็นบานสไลด์กระจกนะครับเปิดได้สองฝั่งเปิดได้กว้างๆแบบนี้ พื้นปูให้เป็นแกรนิโต้ไปเลยนะครับแผ่นใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ เซน เคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L แผ่น top สีดำนะครับโทนสีดำเลยทั้ง ทั้งแผ่น top ทั้งด้านข้างนะครับประตู ซิงค์ ก็เป็นสี โอ๊กนะครับ นี่หลังคา มุงด้วยวัสดุอย่างดีนะครับเป็น พี ยู โฟมฝนตกเสียงไม่ดังแบบนี้นะครับฝั่งโน้นก็จะเป็น นี่เลยซิงค์ล้างจานนะครับ แถมเตาแก๊สให้หัวเตาแก๊สสองหัวนะครับอันนั้นเป็น prop แต่งนะครับเป็นเครื่องทำน้ำดื่มนะครับท่านใดมีบ้านสวยๆแล้วต้องการเครื่องทำน้ำดื่มดีๆนะครับก็ปรึกษาได้นะครับดูแล service ติดตั้งย้ายจำหน่ายนะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาชม ภายในตัวบ้านกันต่อเลยนะครับ อ่ะตามผมไปชมภายในตัวบ้านกันต่อ นี่เลยนะครับอันนี้ก็เดินมา ย้อนกลับมาทางด้านบ้านนะครับ เรามาเข้า ประตูหน้ากันนะ นี่ประตูหน้าเขาจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับก็ เสริมฮวงจุ้ยจะได้ไม่ตรงกับประตูรั้วนะครับ เข้ามาถึงโถงชั้นล่างก็พื้นเป็นแบบนี้เป็นกระเบื้องยางนะครับ หรือปูใหม่เป็นกระเบื้องยาง ฝ้าเป็นฝ้าชับเรียบแบบนี้นะครับห้องโถงก็กว้างนะครับกว้าง ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสอง แล้วก็ถัดไปตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับอ่ะไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำ กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะครับตรงนี้ถ้าจะเพิ่ม ไม่ให้น้ำกระเด็นมาก็ซื้อม่านมาติดนะครับม่าน พี วี ซี ฝักบัวให้เป็นแบบนี้เป็นแบบใหญ่ๆเป็น rain shower แบบนี้นะครับ ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์กรองน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ เป็นของใหม่หมด ถัดมาไปดู ห้องครัวกันนะครับครัว ครัวก็ต่อเติมเต็มพื้นที่เลย นี่นะครับฝั่งนี้จะเป็นแทงน้ำปั๊มน้ำนะครับให้เป็นชุดใหม่ ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้ หลังคานะครับเต็มพื้นที่ เว้นช่องแสงตรงนี้ไว้นะครับก็ กลางวันสว่างไม่ต้องเปิดไฟแบบนี้ หลังคาให้แบบอย่างดีนะครับวัสดุ พี ยู โฟม แบบนี้เลยนะครับ ฝนตกเสียงไม่ดัง นี่อ่ะอันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของห้องครัว นี่นะครับ ก็จะมีประตูออกไปด้านหน้า โอเค กลับมา พาไปชมภายในตัวบ้านกันต่อนะครับตามผมมานะ ขึ้นมาชั้นสองนะครับพื้นชั้นสองก็เป็น กระเบื้องยางนะครับลายเดียวกับชั้นล่างเดินตรงก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับ นี่หลังนี้เลยนะครับอันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนใหญ่นะครับก็มี terrace ด้านหน้านะครับบานประตูบานสไลด์เปิดประตูออกไปก็รับลมเย็นๆนะครับนี่ เป็นหลังมุมนะครับทาวน์เฮาส์หลังมุมก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับลมจะ flow ดีกว่าหลังข้างใน หันกลับมา มาชมภายในตัวบ้านกันต่อนะครับนี่ อันนี้มุมถ่ายจาก ระเบียง หน้าบ้านนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็น หันกลับมานะครับ ตรงนี้จะเป็นมุม ที่ถ่ายจากระเบียงนะครับ ระเบียงห้อง Master Bedroom นะครับ ก็จะดูห้องนอนกว้างๆแบบนี้นะครับ ห้อง Master Bedroom นะครับ ตามผมไปชมห้องถัดไปนะครับ นี่มาดูห้องโถงบันไดชั้นบนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ประดับไฟให้สวยๆหนึ่งชุดตรงนี้นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางเดินนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ มาดูห้องน้ำชั้นบนกัน ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับ บุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับ ฝักบัวให้แบบใหญ่ๆแบบนี้เป็น rain shower กันโซนเปียกโซนแห้งไว้นะครับ ก็ ถ้าจะ กันน้ำกระเด็นก็ต้อง ใส่ม่าน พี วี ซี นิดนึง สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่แบบนี้ โอเค ไปชมห้องถัดไปนะครับ ไปดูห้อง ที่สองนะครับ ห้องที่สองนี้จะอยู่โซนด้านหลังนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ห้องที่สอง ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ หรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับ ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับ ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไปชมห้องถัดไปนะครับ ห้องนอนที่สาม ห้องที่สามเนี่ยจะอยู่คู่กับห้อง Master Bedroom นะครับ อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านแบบนี้ นี่เลยนะครับ อันนี้ห้องที่สามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับ ก็สำหรับรีวิวบ้านทาวน์เฮาส์หลังมุมสวยๆหลังนี้นะครับ หมู่บ้านฮาบิเทียก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กด กระดิ่งช่องของผมมาด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย